สวัสดียามเช้าครับผม พบกับพรไพศาล Channel อินนะครับผม ช่องน้องใหม่ครับผมไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ กดสับตะไคร้กดกระดิ่งช่วยติดตามด้วยนะครับ ช่องน้องใหม่ครับผม วันนี้ผมจะมาซักผ้า พอดีเครื่องซักผ้ามันเสีย ผมจะพาไปดูเครื่องซักผ้ามันเป็นอะไรก็ไม่รู้ครับผม เปิดมาแล้วเครื่องไม่ยอมทำงานครับ สาเหตุผมก็คิดว่าเป็นมอเตอร์ไหม้หรือสาเหตุอะไรผมก็ไม่แน่ใจครับผม วันนี้สงสัยต้องซักมือนะครับผม อากาศดีแดดดีวันนี้จะซักผ้าด้วยเครื่องก็ซักไม่ได้ เดี๋ยวผมพาไปดูเครื่องนะครับผม ไงก็ใครที่รู้ว่ามันสาเหตุจากอะไรก็ช่วย แนะนำด้วยนะครับผม ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวผมพาไปดูเครื่องนะครับ ครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่เครื่องเลยครับผม เครื่องซักผ้า ประมาณเดี๋ยวผมจะเปิดเครื่องนะครับผม ขึ้นไฟสถานะ แต่มันไม่ทำงาน เดี๋ยวผมจะต้อง ทำปั่นดูนะครับ เนี่ยมันเครื่องมันดังตื้อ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  ไฟฐานะขึ้น แต่มันไม่ทำงาน ผมเปิดดูครับผม เนี่ยผมเอาผ้าออกแล้ว เครื่องมันก็ไม่ทำงานครับผม น้ำก็ไม่เข้าไป ผมคิดว่ามอเตอร์อาจจะเป็นที่มอเตอร์ครับผม วันนี้ต้องใส่ต้องซักมือกันแน่ๆวันนี้ ดูมาดูครับผมเนี่ย เครื่องไม่ทำงาน เคลื่อนไฟขึ้นแต่มันไม่ทำงานครับผม สงสัยต้องซักมือแน่ๆวันนี้ครับผม อากาศดีว่าจะซักเครื่องก็ซักไม่ได้ เดี๋ยวเราต้องไปดูการซักมือกันนะครับผม เดี๋ยวเอาเครื่องเอาไว้งี้ก่อน รอมีตังค์ไปซ่อม ตอนนี้ไปดูซักมือก่อนนะครับผม การซักผ้าด้วยมือ อ่า ไงก็ติดตามด้วยนะครับผม ไปดูการซักมือกันนะครับ ต้องขยี้ครับผม ต้องขยี้ ผ้าสกปรกต้องขยี้ครับผม เราไม่ใช่แค่ทำงานในออฟฟิศอย่างเขาเนาะ ปกติเราทำงาน ตามท้องไร่ท้องนา ทำอันนู้นอันนี้มั่ง ก็เปื้อนก็ต้องซักด้วยมือขยี้ ซื้อใหม่ก็แพงครับผม เครื่องก็หมื่นกว่าบาทครับ มีตังค์ซื้อนะครับ รอ ดูการซักผ้าด้วยมือกันนะครับ วันนี้อากาศดีครับผม อากาศดีซักผ้า ตอนเช้าเริ่มหนาวสักหน่อยๆนะครับ ตอนนี้ ที่บ้านเริ่มหนาว เริ่มมีน้ำค้างมั่งเล็กน้อยครับ แต่ตอนสายๆมาก็ร้อนครับ ร้อนมากเลย ต้องรีบซักรีบตากครับผมไม่ได้แห้ง อาจจะได้ยินเสียงนะพอดี น้องๆเขาหยอกกันครับผม เขาหยอกกับน้องเขา เจ้าบุญทิ้งกับเจ้ากาแฟครับผม มาให้กำลังใจก็หยอกกัน อยู่ข้างๆนะครับผม อย่าดื้อนะลูกนะอย่าดื้ออย่าพาน้องดื้อนะลูกนะ เลี้ยงหลายตัวครับผม รวมแล้วเจ็ดตัวข้างนอกด้วยข้างในด้วยครับ ส่วนมากเขาจะเอามาปล่อยครับ เอามาปล่อยเลี้ยง เอามาปล่อยให้เราเราก็เห็นเราก็สงสารก็เอามาเลี้ยงครับผม กาแฟอย่ามากินลูกไม่เอา น้ำแทบตกปรกไป ไปไม่เอา ตัวเล็กชื่อกาแฟ เขามาปล่อยตัวเล็ก มีสองตัวตัวหนึ่งตายครับ เหลือรอดตัวเดียวคือกาแฟ ประมาณตัวเล็กๆมดกัดด้วย เอามาปล่อยก็ใจร้ายครับผม ไม่พร้อมที่จะเลี้ยงก็ไม่น่าเอามาเลี้ยงเอามาปล่อย สงสารนะครับผมเขาก็มีชีวิตจิตใจเหมือนมนุษย์เราเนี่ยเนาะ ล้างน้ำ ล้างน้ำแฟบออก ถ่ายน้ำเอาน้ำแฟบล้างน้ำแฟบออก ตอนนี้ล้างน้ำแป๊บนะครับเราเอาน้ำที่ล้างแล้วก็มาปัดแดดนี่ซักใส่นี่ ล้างน้ำแป๊บออก ไปไปอย่ามาใกล้ลูกไปอย่ามาเล่นน้ำเฟซไม่เอา ชอบมากวน <laughs> หมาเล็ก ได้สามเดือนนะครับตอนนี้ แต่ดื้อนะไปกัดพี่เขานะลูก ไปกัดพี่เขาพี่เขาเจ็บลูก หยอกกัน เขาจะหยอกกันตอนเช้าทุกวัน ล้างน้ำตรงนี้ ล้างน้ำเป๊ปออก ไปดื้อลูกอย่าไปดื้ออย่าดื้อ แล้วตอนนี้ล้างน้ำเฟบออกนะครับผม ก็เอาไป ปั่นเอ้ซัก เครื่องซักไม่ได้แล้วก็เอาเราซัก เราก็ไปตากให้แห้ง ตอนนี้เราซักเสร็จแล้วครับผมแล้วก็เอามาแขวนที่ราว เพื่อมาผึ่งให้มันแห้งครับผมนี่รอแดดให้มัน ถูกแดดให้มันแห้งครับผมช่วงบ่ายๆอะครับถึงถึงได้เก็บครับผม อันนี้รอแดดครับผม ช่วงเช้าๆแดดยังอ่อนอยู่ ช่วงสายๆมีแดดแล้วก็เอาไปผึ่งแดดให้มันแห้ง ช่วงบ่ายๆอ่ะเก็บครับผมแดดแรงๆก็เก็บได้ตอนบ่าย มันจะหอมแดดครับผ้าตากตากแดดครับผม ถ้าวันไหนฝนตกโอ้โหเหม็นอับครับผม อ่าคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะครับผมขอบคุณมากครับ